ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เด็กๆ อนุบาลโรงเรียนบ้านหนองปัดฟานผู้น่ารักของคุณครูราณีทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูราณีจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่องที่คุณครูราณีจะมาเล่าในวันนี้ เรื่อง ลูกกระต่ายคืนรัง เรื่องมาร์กาเร็ตไวท์บราวน์ ภาพเคลเมนเฮิร์ต แปลสาธิตาทรงวิทยา ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลูกกระต่ายคืนรัง ครั้งหนึ่ง มีลูกกระต่ายตัวหนึ่ง ลูกกระต่ายตัวนี้อยากหนีออกไปไกลแสนไกล ลูกกระต่ายจึงบอกแม่ว่า ลูกจะหนีไปแล้วนะ ถ้าลูกหนี แม่กระต่ายพูด แม่ก็จะตามไป เพราะลูกเป็นลูกกระต่ายน้อยของแม่ ถ้าแม่ตามมา ลูกกระต่ายพูด ลูกจะไปเป็นปลาในลำธารน้ำใส แล้วว่ายหนีแม่ไป ถ้าลูกไปเป็นปลาในลำธารน้ำใส แม่ก็จะเป็นนักตกปลา แล้วจับลูกขึ้นมาถ้าแม่เป็นนักตกปลา ลูกจะไปเป็นก้อนหินบนภูเขาสูงลิบ ถ้าลูกไปเป็นก้อนหินบนภูเขาสูงลิบ แม่ก็จะไปเป็นนักปีนเขา แล้วปีนขึ้นไปหาลูก ถ้าแม่เป็นนักปีนเขา ลูกก็จะไปเป็นดอกบัวดิน ซ่อนอยู่ในสวนลับถ้าลูกไปเป็นดอกบัวดิน ซ่อนอยู่ในสวนลับ แม่ก็จะไปเป็นคนสวน แล้วหาลูกจนพบ ถ้าแม่เป็นคนสวน แล้วหาลูกจนพบ ลูกก็จะไปเป็นนก แล้วบินหนีแม่ไป ถ้าลูกไปเป็นนก แล้วบินหนีไปแม่ก็จะไปเป็นต้นไม้ ให้ลูกกลับคืนรัง ถ้าแม่เป็นต้นไม้ ลูกก็จะไปเป็นเรือใบ เล่นหนีแม่ไป ถ้าลูกไปเป็นเรือใบ แล่นหนีแม่ไป แม่ก็จะไปเป็นสายลม พัดพาลูกไป ตามใจของแม่ ถ้าแม่เป็นสายลมพัดพาลูกไป ลูกก็จะไปอยู่คณะละครสัตว์ แล้วโหนเชือกหนีไป ถ้าลูกโหนเชือกหนีไป แม่ก็จะไปเป็นนักกายกรรม เดินไต่ราวไปหาลูก ถ้าแม่เป็นนักกายกรรม เดินไต่ราว ลูกก็จะไปเป็นเด็กชายตัวน้อย แล้ววิ่งเข้าไปในบ้าน ถ้าลูกเป็นเด็กชายตัวน้อย แล้ววิ่งเข้าไปในบ้าน แม่ก็จะเป็นแม่ แล้วจับตัวลูกมากอดไว้ ว้า ถ้างั้น ลูกก็อยู่ตรงนี้ เป็นลูกกระต่ายของแม่ดีกว่า แล้วลูกกระต่ายก็อยู่ตรงนั้น แม่กระต่ายจึงบอกว่า กินแครอทสิลูก เด็กๆคะ สุดท้ายแล้ว ลูกกระต่ายหนีไปไหนคะ และถ้า เด็กๆเป็นลูกกระต่าย เด็กๆจะทำอย่างไรคะ ค่ะ คุณครูราณีฝาก เด็กๆไปคิดนะคะ ค่ะ นิทานของคุณครูราณีก็จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ